เรวัตอารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ต แถลงนโยบายต่อสภา เตรียมพัฒนาภูเก็ต เก้า ด้าน ตามสโลแกน ภูเก็ตปลอดภัย ทันสมัยด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมคอซิมบี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตแถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ภายใต้ภูเก็ตปลอดภัยทันสมัยด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ในการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมัยสามัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัยแรก โดยมีนายสมาวิทย์สุวรรณภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ตเข้าร่วม นายเรวัตกล่าวว่าการแถลงนโยบายเพื่อให้สภาอบจ.ภูเก็ตได้รับทราบนโยบายในการบริหารราชการในความรับผิดชอบของนายกอบจ.ภูเก็ต โดยประมวลมาจากการสะท้อนปัญหาและความต้องการของประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ต นำมาสรุปเป็นนโยบายองค์รวมเพื่อพัฒนาภูเก็ต โดยยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล ตามแนวทางบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตามอำนาจหน้าที่แก่อบจ.ในการจัดระบบบริการสาธารณะแก่ประชาชนเพื่อยกระดับอบจ.ภูเก็ต ให้ก้าวไปสู่องค์กรที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง มุ่งเน้นการให้บริการเป็นสำคัญ และเพื่อนำภูเก็ตไปสู่การเป็นภูเก็ตปลอดภัยทันสมัยด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ กำหนดแนวนโยบายพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต รวม เก้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง นโยบายด้านการบริหาร การเมือง การปกครองท้องถิ่น สอง นโยบายด้านการสาธารณสุข สาม นโยบายการพัฒนาด้านการศึกษา สี่ นโยบายด้านการท่องเที่ยว ห้า นโยบายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสังคม หก นโยบายการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เจ็ด นโยบายการพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ แปด นโยบายด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เก้า นโยบายด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน นายเรวัตเน้นย้ำว่านโยบายทั้ง เก้า ด้านที่ได้นำเสนอต่อที่ประชุมสภาอบจ.ภูเก็ตครั้งนี้ จะบรรลุผลและประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากสมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ตทุกท่าน ข้าราชการ พนักงานจ้างในสังกัดทุกฝ่าย ตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์และพัฒนาจังหวัดภูเก็ต ให้เป็นภูเก็ตปลอดภัยทันสมัยด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตสืบไป จบลงไปแล้วกับงานยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดภูเก็ต โดยอบจ.ภูเก็ตจัดงานแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานแสดงแสงสีเสียง และละครอิงประวัติศาสตร์ ย่าจัน ย่ามุก และตำนานเก้าวีรชนเมืองถลาง ณ อนุสรณ์สถานเมืองถลาง ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โดยนายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวต้อนรับ และนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวรายงาน ซึ่งมีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต คณะผู้บริหารจังหวัด ข้าราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมอย่างคับคั่ง นายเรวัตอารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ตกล่าวว่า จังหวัดภูเก็ตมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของสองวีรสตรีแห่งเมืองถลาง ผู้ปกป้องแผ่นดินจากศึกพม่า ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด นับเป็นการเฉลิมฉลองวันถลางชนะศึก ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปี อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ต ภายในงานมีการจัดแสดง แสง สี เสียง ละครอิงประวัติศาสตร์ การแสดงวิถีพื้นบ้าน การออกร้านจำหน่ายสินค้าท้องถิ่น และกิจกรรมเชิดชูวีรชนเมืองถลาง โดยการแสดงจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันละหนึ่งรอบ ณ อนุสรณ์สถานเมืองถลาง นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้เป็นการรวมพลังของชาวภูเก็ตในการเทิดทูนประวัติศาสตร์ และส่งเสริมเอกลักษณ์ท้องถิ่น ตอกย้ำความเป็นเมืองแห่งมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทย บรรยากาศในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้าร่วมชมการแสดงจำนวนมาก ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่สะท้อนอัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ต และเสริมสร้างความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ซึ่งในการจัดแสดงแสง สี เสียง ละครอิงประวัติศาสตร์ในปีนี้ ได้เชิญสองนักแสดงชื่อดัง มาร่วมแสดงเป็นย่ามุกและย่าจัน และงานดังกล่าวมีผู้เข้าร่วมชมการแสดงทั้งสามวันเป็นจำนวนมาก